สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องลักษณะของการเกิดเงากันนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องนี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมจากคาบที่แล้วกันก่อนนะคะ ในเรื่องของการเกิดเงานั่นเองใช่ไหมลูกนะคะคาบที่แล้วนะคะเด็กๆ เราได้ทำกิจกรรมการทดลองนะคะ ในเรื่องของการเกิดเงามืดและเงามัวนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งขนาดของเงามืดและเงามัวเนี่ยนะคะ เด็กๆ จะมีขนาดใหญ่หรือว่ามีขนาดเล็กนะคะ จะขึ้นอยู่กับระยะใกล้หรือว่าไกลของฉากกับวัตถุนั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าฉากที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ ถ้าฉากอยู่ใกล้กับวัตถุนะคะ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ แต่ว่าเงามัวนั้นจะมีขนาดเล็กลงนั่นเองใช่ไหมลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดฉากอยู่ไกลจากวัตถุมากขึ้นนะคะ เงามืดก็จะมีขนาดเล็กลง ส่วนเงามัวนั้นจะมีขนาดที่โตขึ้นนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนะคะของการเกิดเงามืดและเงามัวนั่นเองนะคะว่าการที่เงามืดเนี่ยจะมีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับระยะใกล้หรือว่าไกลระหว่างฉากและวัตถุนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องนี้ต่อนะคะ ในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆในเรื่องของการเกิดเงาเนี่ยนะคะ ถ้าเราต้องการศึกษาในเรื่องของการเกิดเงานะคะ เพื่อทำให้ทราบว่าเงาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ เด็กๆ เราก็จะลองเลื่อนวัตถุทึบแสงไปมาระหว่างแหล่งกำเนิดแสงกับฉากนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเราเลื่อนแล้วเนี่ยนะคะ เด็กๆ เราจะเห็นว่าเงาบนฉากและเงาของวัตถุนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ หรือกล่าวหลับเก่าได้เนี่ยนะคะ เด็กๆก็คือว่าเมื่อวัตถุอยู่ใกล้กับฉากนะคะ เงาจะมีสีดำเข้มนะคะ แล้วก็เห็นเงาได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าวัตถุอยู่ห่างไกลจากฉากนะคะ ความเข้มของเงานั้นก็จะลดลงเห็นขอบเงาไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ส่วนตรงกลางของเงาเนี่ยจะมืดกว่าส่วนขอบด้านข้างของเงานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆเราจึงสรุปนะคะในเรื่องของการเกิดเงาได้ว่าเมื่อแสงตกกระทบกับวัตถุทึบแสงนะคะ แสงจะไม่สามารถทะลุผ่านวัตถุทึบแสงไปได้นะคะ จึงทำให้เกิดเงาของวัตถุเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ บริเวณที่แสงส่องไปไม่ถึงเนื่องจากวัตถุทึบแสงไปกั้นทางเดินของแสงเนี่ยนะคะ เด็กๆจะทำให้เกิดเงาเกิดขึ้น2รูปแบบนะคะ ก็คือ 1 เงามืด 2 เงามัวนั่นเองนะคะ อย่างเงามืดนะคะ เด็กๆก็คือบริเวณที่แสงส่องไปไม่ถึงเลยนั่นเองนะคะ ส่วนเงามัวนะคะ เด็กๆก็คือบริเวณที่แสงส่องไปถึงเพียงแค่บางส่วน หรือว่าปริมาณของแสงไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนะคะในเรื่องของการเกิดเงามืดและเงามัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆเราจึงสรุปได้ว่าในเรื่องของการเกิดเงาเนี่ยนะคะเงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุเหล่านั้นมาขวางกั้นทางเดินของแสงนะคะซึ่งเงาเนี่ยเราแบ่งออกเป็น2ชนิดใช่ไหมลูกนะคะอย่างที่ครูบอกไปนะคะเงาแบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือเงามืดและเงามัวนั่นเองนะคะเงามืดก็คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยนะคะทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทหรือที่เราเรียกว่าเงามืดนั่นเองนะคะส่วนเงามัวนะคะก็คือเงาในบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงบนฉากนะคะทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทหรือที่เราเรียกว่าเงามัวนั่นเองค่ะ จากภาพนี้นะคะเด็กๆจะเป็นลักษณะของการเกิดเงานั่นเองใช่ไหมคะภาพด้านบนนะคะเด็กๆจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างลูกนะคะจะมีอะไรคะมีแหล่งกำเนิดแสงนะคะเด็กๆซึ่งเรานำเอาอะไรมาเป็นแหล่งกำเนิดแสงคะก็คือไฟฉายนั่นเองใช่ไหมลูกนะคะแล้วก็มีสิ่งกีดขวางนะคะหรือว่าวัตถุทึบแสงนะคะแล้วก็มีฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังของสิ่งกีดขวางนั่นเองนะคะเมื่อเราได้ทำการเปิดไฟฉายนะคะเด็กๆแน่นอนว่าแสงมีการเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะและเมื่อแสงของไฟฉายไปตกกระทบกับสิ่งกีดขวางหรือว่าวัตถุทึบแสงนะคะจะทำให้แสงไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุทึบแสงไปได้จึงทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นที่บริเวณฉากด้านหลังนั่นเองนะคะซึ่งเงาที่เด็กๆเห็นนี้เราเรียกว่าเงามืดนั่นเองนะคะส่วนภาพด้านล่างเนี่ยนะคะเด็กๆเป็นลักษณะของการเกิดเงามืดและเงามัวใช่ไหมคะอย่างที่ครูติ๊กบอกไปนะลูกนะคะว่าเมื่อเราได้เปิดไฟฉายนะคะแสงมีการเดินทางเป็นเส้นตรงและเมื่อแสงไปตกกระทบกับสิ่งกีดขวางนะคะหรือว่าวัตถุทึบแสงนะคะจะทำให้แสงไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุทึบแสงไปได้จึงเกิดเงามืดเกิดขึ้นที่บริเวณเนี่ยตรงฉากตรงเนี้ยใช่ไหมคะและเด็กๆจะสังเกตว่าจะมีเงามัวเกิดขึ้นด้วยนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตไหมลูกนะคะว่าลักษณะของสิ่งกีดขวางเนี่ยมีลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรคะเป็นทรงกลมนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งเงาที่เกิดขึ้นบริเวณฉากที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะก็คือจะมีลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนกันกับวัตถุทึบแสงหรือว่าสิ่งกีดขวางที่ไปกั้นทางเดินของแสงใช่ไหมคะซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าสิ่งกีดขวางหรือว่าวัตถุทึบแสงที่ไปกั้นทางเดินของแสงมีลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรนะคะเงาที่เกิดขึ้นด้านหลังก็จะมีลักษณะรูปร่างเป็นเหมือนกับวัตถุทึบแสงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆในเรื่องของเงาเนี่ยนะคะเงาจะเกิดขึ้นในทิศตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงเสมอนะคะรูปร่างของเงาขึ้นอยู่กับวัตถุที่ทำให้เกิดเงานะคะถ้าวัตถุมีรูปร่างเป็นทรงกลมนะคะลักษณะของเงาก็จะมีรูปร่างเป็นอย่างไรคะเด็กๆเป็นวงกลมนั่นเองใช่ไหมคะถ้าวัตถุมีลักษณะรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเงาที่เกิดขึ้นก็คือจะมีลักษณะรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองใช่ไหมคะจึงแสดงให้เห็นว่ารูปร่างของเงาเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับวัตถุที่ทำให้เกิดเงานั่นเองนะคะวัตถุที่โปร่งแสงเนี่ยนะคะเด็กๆจะทำให้เกิดเงาที่จางกว่าวัตถุทึบแสงนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกกระจกฝ้ากระดาษลอกลายอย่างเงี้ยนะคะนำมาแทนวัตถุทึบแสงนะคะโดยวัตถุโปร่งแสงดังกล่าวนำมากั้นแสงเนี่ยนะคะเด็กๆเงาที่เกิดขึ้นจะจางกว่าเงาที่เกิดจากวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะทำให้เงาของวัตถุนั้นจะทอดไปทางทิศตะวันตกนะคะแสดงให้เห็นว่าเงานั้นจะเกิดขึ้นในทิศตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงเสมอนั่นเองค่ะ อย่างภาพนี้ใช่ไหมลูกนะคะเป็นลักษณะของการเกิดเงามืดและเงามัวนั่นเองใช่ไหมคะอย่างหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็คือลักษณะของเงาอะไรลูกเงามืดนั่นเองใช่ไหมคะส่วนหมายเลข2ก็คือลักษณะของเงามัวใช่ไหมลูกนะคะเงามืดนะคะเด็กๆก็คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงสามารถผ่านไปถึงนะคะจึงทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทนะคะส่วนเงามัวนะคะเป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนสามารถผ่านไปถึงนะคะทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทนั่นเองนะคะจากภาพนี้เด็กๆสังเกตไหมลูกนะคะว่าวัตถุที่เรานำเอามากั้นทางเดินของแสงเนี่ยก็คืออะไรคะก็คือแอปเปิลนั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลักษณะรูปร่างของเงาที่ปรากฏบนฉากด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับวัตถุที่มาขวางกั้นทางเดินของแสงนั่นเองใช่ไหมคะจากภาพนี้นะคะเด็กๆแสดงให้เห็นว่าเงาที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับวัตถุที่มาขวางกั้นทางเดินของแสงนั่นเองค่ะ จาก3ภาพนี้นะคะเด็กๆเป็นลักษณะของการเกิดเงานั่นเองใช่ไหมคะอย่างภาพแรกที่ครูติ๊กขีดเส้นใต้นะลูกนะคะเป็นลักษณะของการเกิดเงาใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตลักษณะรูปร่างของเงามีรูปร่างเป็นอย่างไรคะเป็นทรงกลมนั่นเองใช่ไหมคะสาเหตุอะไรนะคะเด็กๆที่ทำให้เงานั้นมีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกลมเป็นเพราะว่าอะไรลูกเป็นเพราะว่าวัตถุที่ไปขวางกั้นทางเดินของแสงนั้นเป็นอย่างไรคะเด็กๆมีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกลมนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งแสดงให้เห็นว่า เงาที่เกิดขึ้นบริเวณฉากด้านหลังจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับวัตถุที่มาขวางกั้นทางเดินของแสงนั่นเองใช่ไหมคะหรือว่าอย่างภาพที่2เนี่ยนะคะเด็กๆเป็นลักษณะของการเกิดเงาซึ่งเงามีลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรลูกเป็นกระต่ายนั่นเองใช่ไหมคะสาเหตุที่ทำให้เงาด้านหลังมีลักษณะรูปร่างเหมือนกระต่ายเนี่ยนะคะเด็กๆก็เป็นเพราะว่าวัตถุที่มาขวางกั้นทางเดินของแสงนั้นมีลักษณะรูปร่างเป็นกระต่ายนั่นเองนะคะหรือว่าภาพสุดท้ายเนี่ยนะคะเด็กๆนะคะเด็กๆจะสังเกตว่าลักษณะของเงามีลักษณะเป็นอย่างไรคะเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองใช่ไหมลูกนะคะเป็นเพราะว่าวัตถุที่ไปขวางกั้นทางเดินของแสงมีลักษณะรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะนะคะเมื่อเรานำกระดาษรูปร่างต่างๆนะคะอย่างเช่นกล่องไม้ขีดไฟนะคะดินน้ำมันมากั้นแสงจากไฟฉายจะทำให้เกิดเงาบนฉากมีรูปร่างตามรูปร่างของวัตถุที่มากั้นแสงนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งเด็กๆจะเห็นลักษณะของการเกิดทั้งเงามืดและเงามัวนั่นเองใช่ไหมคะอย่างที่ครูบอกไปนะลูกนะคะว่าเงามืดนะคะก็คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงส่องผ่านไปถึงนะคะทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทเนี่ยตรงที่ครูติ๊ก ชี้ลูกศรนะคะก็คือเงามืดนั่นเองนะคะ ส่วนเงามัวก็คือตรงนี้นะคะเงามัวนะคะเด็กๆก็เป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนสามารถผ่านไปถึงนะคะทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทนั่นเองนะคะจากสไลด์นี้นะคะเด็กๆทำให้เราทราบว่ารูปร่างของเงาขึ้นอยู่กับวัตถุที่ทำให้เกิดเงานะคะถ้าวัตถุนั้นมีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกลมเงาที่เกิดขึ้นด้านหลังฉากเนี่ยนะคะเด็กๆก็คือจะมีลักษณะเป็นทรงกลมนั่นเองค่ะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆในเรื่องของการเกิดเงานะคะอย่างที่ครูติ๊กบอกไปนะลูกนะคะว่าเงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุไปขวางกั้นทางเดินของแสงนะคะทำให้แสงไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุไปได้จึงเกิดเงาเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของวัตถุนั่นเองนะคะซึ่งเราจะแบ่งประเภทของเงาออกเป็น2ประเภทนะลูกนะคะก็คือเงามืดและเงามัวนั่นเองใช่ไหมคะเงามืดก็คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทหรือที่เราเรียกว่าเงามืดนั่นเองนะคะส่วนเงามัวนะคะเด็กๆเงามัวเนี่ยนะคะจะเป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงบนฉากนะคะทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทนะคะหรือที่เราเรียกว่าเงามัวนั่นเองนะคะซึ่งเงาจะเกิดขึ้นในทิศตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงเสมอนะคะ รูปร่างลักษณะของเงาขึ้นอยู่กับวัตถุที่ทำให้เกิดเงานะคะถ้าวัตถุเหล่านั้นมีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกลมนะคะเงาที่เกิดขึ้นก็จะมีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกลมนั่นเองนะคะหรือว่าอย่างภาพสองภาพนี้ที่ครูติ๊กให้ดูนะคะเป็นลักษณะของการเอามือมาทำให้เกิดเงาด้านหลังใช่ไหมลูกนะคะซึ่งทำให้ลักษณะรูปร่างเหมือนกับสัตว์นั่นเองใช่ไหมคะเราทำลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆเงาที่เกิดขึ้นด้านหลังก็จะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกับวัตถุที่ไปขวางกั้นทางเดินของแสงนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะคุณครูติ๊กมีการบ้านฝากให้ทำนะลูกนะคะเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 125 นะคะข้อที่1นะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะคะให้นักเรียนระบายสีภาพเงาที่เกิดจากการใช้ไฟฉายส่องผ่านวัตถุทางขวาให้ถูกต้องนะคะเด็กๆทุกคนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะลูกนะคะสำหรับวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ